สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ SoomnyVivii แล้ววันนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกม yandere simulator อีกแล้วครับผม จะบอกเลยว่านะคะ หลังจากหลาย ๆ คลิปที่ผ่านมาเนี่ยน้อง ๆ ให้ความสนใจเป็นอย่างดีมาก พี่ปาต้องขอบคุณมากจริง ๆ และวันนี้เรามาเล่นกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ และเรามี special พิเศษพิเศษก็คือ เดี๋ยวเราจะฆ่าทั้งสองคนเลยค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นทั้งน้องไรบารุแล้วก็โอซานะด้วยเดี๋ยวเราไปเริ่มพิธีการก่อนเลย อย่างแรกนะคะก็คือเราจะต้องถ่ายใต้กระโปรงของสาวๆซะก่อน เพื่อที่จะเก็บ point นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการถ่ายเพื่อเก็บ point นะคะ เพื่อที่จะเอาไปแลกเป็นยาพิษ เดี๋ยวเราคิดว่าวันนี้เนี่ย ยันจังว่ายันจังจะแบบเอายาพิษใส่อาหารนะคะ แล้วก็ให้น้องไรบารุเนี่ยรับประทานแล้วเราก็จะเดี๋ยวเรานำน้องโอซานะเนี่ยไปไว้ในแบบว่าช่องแอร์เนาะเห็นน้องแบบร้อนๆช่วงนี้อากาศมันร้อนนะคะไปเราได้ตอนนี้ทั้งหมด 25 point แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องแลกฉ่าวของน้องโอซานะก่อน เพื่อที่เราจะได้นัดน้องโอซานะเนี่ยขึ้นไปข้างบนได้ข้างบนก็คือดาดฟ้านะคะ เดี๋ยวจะพาน้องเนี่ยไปตากลมชมวิวในช่องแอร์เล็กน้อยถึงปานกลาง นี่เขาบอกว่าโอซานะเนี่ยมีเรื่องของการแบบมีคนตามแบล็กเมย์แบบ stalker นางอยู่ นั้นนี่ ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าล็อกเกอร์ของโอซานะเนี่ยอยู่ตรงไหนเหรอคะ นี่ล็อกเกอร์นางอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวรอนางไปก่อนนะครับ เราก็จะเขียนถึงเรื่องนี่ค่ะ มีคนมาแบล็กเมย์ จากนั้นเราก็จะนัดสถานที่ว่าเป็น rooftop แล้วกัน จากนั้นก็นัดเวลานะคะเอาเป็นเลิกเรียนเลย 3:30 โอเค เรียบร้อย finish ส่งแล้วครับ มีน้องๆหลายคนเตือนนะคะ บอกว่าพี่ปางคะอย่าลืมเปลี่ยนรองเท้าด้วย ได้เลยค่ะ เปลี่ยนรองเท้าให้เรียบร้อย จะได้ไม่มีใครมาแบบว่าเราได้นะ ต่อไปเราจะทำการแลกยาพิษเพื่อที่จะเอาไปใส่ในอาหารของไรบารุตอนเที่ยงนะคะ ไม่มีเงินเลย ไม่มี point เลย ขอโทษนะ ขอพี่สัก50 point แล้วกัน นี่ ถ่ายสองสาวนี่ดีกว่า หูได้ตั้ง10เนี่ย ก็ใต้กระโปรงสาวเกลนี่คือแบบมีค่ามหาศาล ข้างในได้ปักเพชรเอาไว้ ฉะนั้น ขอถ่ายหน่อยจ้า โอเค ตอนนี้นะ ยันจังเนี่ยก็ได้ point มาทั้งหมด 50 point แล้ว นี่ได้ตั้ง 60 point แน่เดี๋ยวเราแลกยาพิษไปใส่ไว้ในอาหารของไรบารุกันดีกว่า มาที่ drop เลย เป็นยาพิษตัวเดียวกับที่เคยใช้ฆ่า น้องโอซานะนั่นแหละทุกคน เรียบร้อย เดี๋ยวเราไป เปล่า ไม่ได้ทำอะไรเลยบอบอ ชอบมองหน้าเนาะคนพวกเนี้ยเดี๋ยวเราไปเอาก่อนนะคะเดี๋ยวเอามาวิ่งวิ่งเนี่ยวิ่งเนี่ยแฮมชาโร่เอ้ย เหมือนลืมบอกโอซานะว่ามีคนนะเอาจดหมายไปใส่ไว้ในกล่องโอซานะโอซานะ ว่าไงอ๋อ
We'll just talk later.
มีคนเอาของไปใส่ไว้ในล็อกเกอร์เธออ่ะโอ้ยจริงเหรอเดี๋ยวฉันรีบไปดูอ๋อรีบไปรีบไปเร็วๆฉันเห็นมันน่าสงสัยมากเลยอ่ะ อ้าวโอซานะไปแล้วนะ ไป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  เฮ้
What's this?
นี่มันอะไรกันเนี่ยดูน่าสงสัยมากเลยอ่ะ ฉันควรจะไปพบเขาซะหน่อยแล้วล่ะใช่แล้วจ้ะ 3:30เจอกันนะคะเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเอาของที่เรา drop ไว้ดีกว่าที่เราให้อินโฟจัง drop ไปให้เรานะคะนั่นก็คือ ยาพิษยังไงล่ะทุกคน ลาลาลา เฮ้ยเด็กโจอ่ะเด็กแนวอ่ะ อยากฟังด้วยอ่ะ เฮ้ยหาเรื่องว่ะหาเรื่องว่ะอย่านะอย่านะอย่านะ อย่าแย่นะอย่าแย่นะบอกเลยดุนะคนเนี้ยโอ้นี่นะคะเมื่อเราได้ยาพิษมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวยันจังจะขึ้นไปเอาอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งสำหรับการใช้ฆ่าโอซานะค่ะ ไปค่ะน้องยันไหนคะอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งคืออะไร อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งก็คือไขควงนั่นเองค่ะทุกคนไขควงชิ้นนี้เนี่ยจะทำให้เราบรรลุเป้าหมายได้และไขควงอยู่ที่ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องวิจัยวิทยาศาสตร์อ๋อเอ้ยเปล่าวิ่งเราควรจะต้องแอบหยิบอะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมีคนเห็นเรา เก็บค่ะเก็บ เรียบร้อยแล้วค่ะไม่มีใครเห็นแล้ว ก็ตัดเตรียมของเรียบร้อยแล้วมีอะไรบ้างนะมีจดหมายแบล็กเมย์ยาพิษและอย่างนึงคือไขควง perfect ค่ะเดี๋ยวเราไปดูตอนเที่ยงเพื่อที่จะทำการฆ่ารายบรรลุกันดีกว่าไปห้องเรียนอยู่ทางไหนเนาะมาโรงเรียนก็ไม่ค่อยจะเรียนก็เลยจำไม่ค่อยได้ค่ะว่าห้องเรียนอยู่ทางไหนแต่ว่าจันเจ้าก็พยายามเต็มที่แล้วนะคะไปให้พักเที่ยงเลย
Okay, Osana.
ถึงเวลาพักเที่ยงแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนดาดฟ้าเพื่อดักรอน้องไรบารุแล้วก็โอซานะนะคะที่จะไปกินข้าวเที่ยงกับรุ่นพี่นะไป มันคือจุดนั้นค่ะจุดที่พวกนางได้ทำการปล้นหัวใจของเราไป ฉะนั้นรอก่อนนะคะ ไม่ต้องห่วงวันนี้แหละไรบารุ ได้ข่าวว่าเธอแข็งแกร่งมากใช่ไหมแต่ว่านะฉันมีวิธีที่ทำให้เธอล้มได้ง่ายๆเลยล่ะ มา รอแล้ว <gasps> นี่มัน พี่โจนี่นะเฮ้ยกลับไปไว้ผมทรงเดิมแล้วว่ากระชากใจมากเลยอ่ะอ๋อแต่ไม่กล้าเข้าไปใกล้เดี๋ยวหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีใช่พี่โจหรือนี่ น่ารักอ่ะ เฮ้ยมาแล้วค่ะทุกคนพวกนางเดินมานี่แล้วเฮ้ยนางวางเข้ากล่องแล้วค่ะทุกคน นี่ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินไปแล้วก็ ฉันช่วยเธอใส่ผงอร่อยนะจ๊ะนี่คือผงนัวในตำนานเลยล่ะเดี๋ยวเรามาดูนางกินกันดีกว่าค่ะไรบารุกินข้าวแล้วค่ะ แล้วจากนั้นก็อุ๊ยไอ ไอหนักมาก เป็นอะไรคะ นั่นมัน อุ๊ยผงผักชีเหมือนจะติดคอนางนะคะแต่ว่าเอ้าเมื่อกี้ลุกขึ้นมาแล้วเราไม่ช่วยดูนางหน่อยเหรออุ้ยนางตายแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราต้องรีบไปเอาของบางอย่างนะคะเพื่อที่จะมาเก็บศพนางนั้นก็คือถุงดำนั่นเองค่ะเพราะว่าเราหิ้วนางไปโจ้งๆเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนรู้นะ ถุงดำจะอยู่ด้านล่างถ้าบางจะไม่ผิดนะโหยห้องเก็บของเจอละ รับถุงดำมาปุ๊บพาขึ้นไปหานางเลยเฮ้ยรอพี่แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวน้องยันจังเนี่ยกำลังจะขึ้นไปเนาะไปหาเราเดี๋ยวไปลูบหลังให้เนาะน่าสงสารนะคะขนาดเพื่อนรักที่สุดอย่างโอซานะเนี่ยก็ยังไม่สนใจเธอเลยเดี๋ยวฉันนี่แหละจะเป็นคนสนใจเธอเองเนาะ มา ห่อแล้วก็เอาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน ไม่ได้สลักสำคัญอะไรอะ่ะ แล้วเราก็อุ้มเลยค่ะ เฮไดบารุนี่ก็ตัวหนักเหมือนกันนะเนี่ย ไปไปไปรีบไปเผาดีกว่าในเมื่อนางตายไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องรีบเผานะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย จะมีใครเห็นเราไหมเนี่ย อย่าเด้ออย่าเด้ออุ๊ยอุ๊ย นี่เราวิ่งชิดขอบไว้อย่ามามองแล้วอย่ามามองอย่าแอบมองเนี่ยอยู่ข้างหน้านี้แล้วไป ฮึบ ปิดประตูก่อน โอ้ยอย่ามีใครมาเห็นนะ พวกนายฉันขออนุญาตเผาขยะหน่อยนะ ได้เลยไปไปไปเผาเผาเผา ฮึบ นี่แน่ แล้วจากนั้นเราก็เผาเลยทุกคน บุ้ม <laughs> สะใจเหลือเกินมาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันต่อเลยดีกว่ายันจังอ่ะตื่นเต้นไม่ไหวแล้วมาเลยมาดิครับก็มาดิครับ โอเค อุ๊ยมันถึงเวลาแล้วนี่นาที่มีคนโอ๊ยอย่ามาทักฉันนะเดี๋ยวเข้าหลังเดี๋ยวจะเข้าแก๊งเดี๋ยวคอยดูเถอะ เห็นไหมเนี่ยฉันพลาดโอกาสเห็นยังโอซานะวิ่งขึ้นบันไดเลยอะโอ้ บ้าบอคนอะไรไม่รู้ ขัดขวางโชคลาภ อุ้ย มีสองคนนี้ยังอยู่ข้างหน้าด้วยเราจะทำได้ไหมอะ ทำได้แหละ โอเคเดี๋ยวเราจะต้องทำการหยิบอาวุธขึ้นมานะคะแล้วก็ไขตรงนี้นิดนึง จากนั้นก็ มานี่เลยยายตัวดี โอ้ นี่ฉันทำลงไปแล้วใช่ไหมเนี่ย นี่ฉันได้ฆ่ายายโอสนะไปแล้ว โห แล้วก็ไม่มีใครเห็นด้วยฉันเนี่ยสุดยอดจริงๆเลยเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ฉันได้สัมผัสเลือดเยอะขนาดเนี้ยโอ๊ยประสาทใจเหลือเกิน <laughs> พอได้หัวเราะนะคะก็รู้สึกเหมือนโลกมันกลับมาสดใสอีกครั้งโอ้ย เลือดเปิดหน้าเปิดตาไปหมด ทำยังไงดีเนี่ย ขยะแขยงเลือดชั่วของนางโอซานะจริงๆเดี๋ยวเราไปล้างตัวกันสักหน่อยอยู่นี่ก่อนนะยายผีหัวขาดเดี๋ยวฉันมาจัดการเราลืมได้ยังไงเนี่ยนี่ไงเราต้องถ่ายภาพความประทับใจก่อนมา1 2 3โอ้โหสวยนะเนี่ยฉันก็ปีศิลปะ ถ่ายไปให้อินโฟจังด้วยแล้วกัน จะทำได้ดีมากเลยยันจังขอบคุณนะจ๊ะเดี๋ยวฉันต้องรีบไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวมีคนเห็นโอ้ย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  ว้าว อีกชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งโอ้ยทำไมรู้สึกว่าตอนนี้แบบว่าห้องอาบน้ำมันไกลซะเหลือเกินเฮ้ยย่องย่องย่อง ไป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  ไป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  เฮ้ยอย่าลกอย่าลกไอ้ปังอย่าลก เดี๋ยวเดี๋ยว ยันจังรีบไปอาบน้ำเร็วเดี๋ยวมีคนเห็นเรา ไปไปไป อย่าลกไปอย่าลกไปอย่าลก อาบน้ำก่อน โอ้ สะอาดเหมือนใหม่เหมือนไม่ใช่ฆาตกร บ้าบอ สวยงามปะเปลี่ยนชุดด้วยค่ะ ขอเป็นแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ ชุดจิมแล้วกัน โอ้โห สวยนะเนี่ยให้ตายเถอะจากนั้นเราต้องเอาไปเผาอีกรอบนึงค่ะทุกคน อย่าให้ใครเห็นนะอย่าให้ใครเห็นอย่าให้ใครเห็นเฮ้ยมีคนมา บ้าบอ พอมีคนมานี่เราไม่สามารถคลานได้เหรอเนี่ย เดี๋ยวหน้าติดผนังไว้ก่อน ไม่มีอะไรไม่มีอะไรบ้าบออย่ามาอยู่นะอย่ามายุ่งนะอย่ามายุ่งนะ เฮ้ยแก๊งเด็กแนว ยืนเต้นหน่อยฮะ เข้ากับบรรยากาศมากเลย เฮ้ยแก๊งเด็กแนวอย่ามอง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  แก๊งเด็กแนวอย่ามอง นี่อย่ามองอย่ามอง ไม่ได้รับอนุญาตให้มองนะจะบอกให้เดี๋ยวฉันเนี่ยนะจะเอาชุดของฉันเนี่ยที่เปื้อนเลือดชั่วๆเนี่ยเอาไปเผาทิ้งเลย ไปเผา ฮึบ เรียบร้อยจัดการเสร็จแล้ว ดูสิว่ามีใครไปเจอศพไหมนะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะทุกคน พวกเธอเมื่อกี้ได้ยินเสียงแปลกๆตรงนี้ไหมอ่ะเหมือนเราจะได้ยินเสียงแปลกๆอ่ะเฮ้ยฉันว่าฉันไม่นะ ฉันไม่เห็นได้ยินอะไรเลย ฉันด้วยฉันก็ไม่ได้ยินอะไรเหมือนกันเอาหรอแล้วไป โอ๊ย โอ๊ยนี่มันอะไรกันเนี่ย ภาพความประทับใจหรอ วันนี้ก็หมดธุระแล้วอะงั้นเอาเป็นกลับบ้านไปนอนพัก สบายใจไม่มีใครจับได้หรอกไปกลับบ้านดีกว่าค่ะทุกคนกลับบ้านกลับบ้านเอาละค่ะทุกคนสำหรับภารกิจเช้าวันจันทร์นั้นสดใส วันจันทร์วันแห่งสัปดาห์วันจันทร์วันแห่งความเบิกบานก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะเดี๋ยวยันจันจะขออนุญาตกลับบ้านไปพักผ่อนแล้วมาดูข่าวดีวันพรุ่งนี้กันดีกว่าค่ะไปเรากลับบ้านกัน อ่ะฮะรอบนี้ยันจังก็รอดตัวอีกเช่นเคยค่ะทุกคน หลังจากที่ตำรวจมาที่โรงเรียนก็ไม่มีใครพบเห็น ฆาตกรอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือไม่มีใครจับยันได้อีกแล้วอะคือยันเนียนมากอะทุกคนทัดหูแป๊บ ดูร้ายไหม ก็ไม่ร้ายนะดูน่ารักดูใสๆดูวัยรุ่น โหยเนียนมากเลยอะนอนหลับฝันดีแล้วพรุ่งนี้ไปรับข่าวดีที่โรงเรียนกันดีกว่าค่ะทุกคนไปเลย แล้วก็เป็นอีกครั้งที่น้องโอซานะโดนฆ่าตายแต่เพื่อนสนิทหายสาบสูญเราไม่สามารถระบุได้เลยว่าไรบารุหายไปไหนโอ้ทุกคนยืนไว้อาลัยให้กับโอซานะเป็นเวลาวันนี้อาจารย์ใหญ่คิดก่อนนะน้องเขาตายบ่อยมากเลยอะเอาเป็นสัก3 วิแล้วกันไม่แน่ใจว่าคราวหน้าเขาอาจจะตายอีกงั้นอย่าไว้อะไรนาน โอ้เสียใจมากไม่ไหวแล้วเฮ้ยทุกคนคะ ยันจังรู้สึกเศร้ารู้สึกโศกและอาลัยรักสำหรับโอซานะและไรบารุอะ ไม่ ยันจังไม่รู้ค่ะว่าไรบารุหายไปไหน คือยันจังก็เศร้าไปตามท้องเรื่องอะค่ะเห็นว่าเขาหายตัวไปทั้งคู่เนาะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับยันจังด้วยนะคะอ๋อในช่องSoomnyViviนี่ละค่ะตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่ซากุระที่วันศุกร์เนี่ยโอซานะจะต้องมาสารภาพรักกับรุ่นพี่แต่ว่าวันนี้ยันจังมายึดไว้แล้วมันนั่นมันของยันจังอะค่ะรุ่นพี่อะค่ะยันจังชอบยันจังอยากได้ ฉะนั้นวันนี้ยันจังขออนุญาตไปก่อนนะคะโอ้ มาดหลุดเมื่อกี้ <laughs> ไปแล้วค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบาย